อ่ะเมื่อกี้ร็อกกันไปเต็มที่แล้วเหนื่อยกันหรือยังฮะ เหนื่อยยัง
ไม่หมดแล้ว
ก็ถามไงว่าเหนื่อยหรือยัง ยังก็กลับ ไม่ยังก็กลับ
แล้วจะถามทำไมอ่ะ
ก็ถามเพื่อแบบส่วนรวมไง อยาก อยากเหนื่อยกันต่อไหมฮะ ถ้าอยากเหนื่อยเรามีข้อแม้นะ
ไม่ผมเมื่อกี้เราเห็นอยู่คนหนึ่งเขาไม่อยาก
ไหน ขึ้นมาเลย ไหนคนไหน
เมื่อกี้อยู่ท่านหนึ่งเออ
โอ้พอดีหมอหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหว เราเล่นเราเล่นนะ
เฮ้ย เดี๋ยวมาเจอโค้ชไลน์ล้อเลียน ไม่เรามีข้อแม้ ถ้าอยากเหนื่อยต่อเนี่ยต้องยืนหน่อยหนึ่ง
เออจริงฮะคือผมผมกับมิวก็เรียกว่า
ใช่ ต้องยืนหน่อยหนึ่ง
ยืนมาตลอดใช่ไหม
เพราะผมเนี่ย ขาเป็นตะคริวอยู่
เออนี่เออได้ข่าวนี่เอากางเกงมาด้วยนี่สีน้ำเงิน
ฮะ ใช่
อืมเราเพิ่งเห็น
ไอเราก็นึกว่าจะบอกว่า เออกางเกงในสวยดีเนาะอะไรเงี้ย เออ เราเพิ่งเห็นเนี่ย
อะไรนะกางเกงในสวย
นาย อย่าไปบอกคนอื่นเขาซิว่าดูของเราอะ
ก็ก็แก้หน่อยดิพี่บอกเป็นกางเกงของนาย
อ๋อ เป็นกางเกงของนายครับ แกแล้ว
ไม่ใช่กางเกงในใช่ไหม
ไม่ใช่กางเกงในครับ
กางเกงใน
เป็นกางเกงในฮะ
เออก็แค่
โอเคว่า อ่ะ ได้ไหมครับ ยืนได้ไหมฮะ ได้ไหม
เขาไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ใครถ้า ถ้าถ้าใครอารมณ์นี้ก็ไม่ต้องยืนก็ได้นะ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าใคร
อารมณ์นี้
แต่ถ้าใครแบบยังไหวยังไหวโอ้โห ก็ลุกได้ลุกได้แล้วแต่แล้วแต่ไม่ได้บังคับครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราช่วยช่วยกันสังเกต
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับก็ก็แล้วแต่นะ โอเค
อ่ะ พร้อมหรือยังครับ พร้อมยังพร้อมแล้วไม่เห็นยืนเลย
พร้อมยัง เออไม่เห็นยืนเลยโอ้โห
อ่ะตรงนี้ครับ เอาตีนายจัดการฝั่งนั้น เดี๋ยวเราจัดการฝั่งนี้ อ่ะยืนครับยืนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาบอกเขาบอกยังไม่ได้นั่งเลย
เขาบอกว่าอะไรนะตี
เขาบอกยังไม่ได้นั่งเลยนะ
อะไรนะเขาบอกยังไม่ได้นั่งเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่คือคือเก้าอี้สูงอยู่แล้วเหมือน
อ๋อ ไม่เราคือคือความจริงแล้วเนี่ย พูดตรงๆเลยว่าเพลงเนี้ย คือเราอะ แถมให้ทุกคนเลยดีกว่าจริง
จริงๆเพราะว่า
ๆครับ เพราะว่าเพราะความจริงเนี่ย มันหมดแล้ว
ใช่
จริง ๆ เราพูดจริงๆ
จริงหมดแล้ว
เออแต่ว่าเราเหมือนกับว่าวันเนี้ยคือเราเห็นว่าเป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังไม่ได้ร้องเพลงเปิดอัลบั้มของเราเราก็เลยมีอะไรพิเศษให้ทุกคน
ใช่ ใช่แล้ว ใช่
ดีไหมครับ อ่ะอย่างนั้นทุกคนยืนได้ไหมครับอ่ะยืนเลยพี่ครับพอเขายืนหมดปุ๊บพี่เห็นว่าเขายืนหมดปุ๊บขึ้นเพลงเลยฮะแต่ถ้าไม่หมดเงียบเงียบเลย
ไม่เป็นไรไม่ไม่ก็ไม่ต้องหมดก็ได้
ไม่เป็นไรวะอย่างนั้นเราก็ร้องเสียงแบบนี้กันนะเต๋วะโอ้ไป
ก็แล้วแต่เขา
มาขึ้นเลยพี่ยืนไม่ยืนไม่สนแล้ว
โซ่โซ่รับรองว่าทุกคนร้องได้แน่นอนนะ
ชื่อเพลง เออโซ่โซ่ข้างหลังเลยนะครับ จะให้ทำเช่นไร ในเมื่อใจมีแต่ภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ เราคิดถึงเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไรเธอจะได้เจอ ฉันก็ไม่รู้จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ใจฉันนั้นคอยห่วงใย จะอีกนานสักเพียงไรจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจว่าจะคิด หายใจเธอคือทุกอย่าง รักเธอไม่มีวันจางจากใจ เอ๊ะ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะทิ้งเท่าไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันคงมีแต่เธอ วันและคืน ทำให้ต้องฝืนใจตัวเองเรื่อยมา เจอเธอคนใดไม่เคยกล้า จะบอกความในใจ เราคิดถึงเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่ข้างหลังเลยนะครับเป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไรจะ ได้เจอ ไม่รู้ทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่าฉันนั้นคอยห่วงใย ใจนานสักเพียงไรจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจว่าเธอคือลม อยาก รักเธอไม่มีวันจางไปจาก ก็เพราะเธอคือ ลม ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะมีแต่เธอ อ่ะ เพลงต่อไปนี่แดนซ์เลยนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามไปดูพร้อมกัน one two three
ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง รักใครหมดแล้วตั้งกี่ครั้ง จะช้ำมากี่หน ก็รักคนที่เขาไม่ได้รักเราแต่ฉันใจอย่างนี้
ช่วยตีเราหน่อยฮะ ตรงนี้ไม่ขยับเลย
ท้ายก็โดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจึงได้ใจจากใครสักทีที่อยากเป็นคนที่ถูก อยากเป็นคนที่ถูกไว้กับคนหัวใจ เกิดชีวิตที่ว่างเปล่า ความรักมาให้ มีใครบ้างไหม สักคน เธอ แล้วเธอกับฉันก็เจอกัน วังเวียงอีกครั้งในใจฉัน ช้ำมาอย่างนั้นที่ฉันยังจะขอลองอีกสักทีจะร้ายจะอย่างไร ถ้าถ้าเธอนั้นมองผ่าน แต่ฉันไม่มีใครต้องการ แค่อยากฉันจะรู้ ทุกๆเธอจะลองรู้ไหมไม่อยากเป็นคนที่ถูก ที่ว่างเปล่าเอาความรักมาให้ ขอได้ไหม อยากเป็นคน แค่อยากเป็นคนที่เธอรักมาหัวใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยบอกเธอรักกันได้ อยากจะได้รักก่อน อ้าวขอตบมือสุดๆนะครับ เอาเดี๋ยวมาโดดอีกรอบ One two three four คนที่ถูก อยากเป็นแค่ใครสักคนที่มีความหมายเติมชีวิตที่ว่างเปล่าเพื่อเอาความรักมาให้ อยากเป็นคนที่เธอ อยากเป็นคนที่ แค่สบตาฉันจะช่วยบอกเธอให้รักกันได้ ไม่สักคน ฉันได้ไหม
ขอบคุณครับผมครับ